ที่
เอาจริงใจจริงใจ
ห้า อ้าวรถมานะรถมารถมาแก๊งจักรยาน จักรยานแก๊งจักรยาน หลบรถหลบรถ ระวังอุบัติเหตุ
จริงใจมีจักรยานไหมเนี่ย มี เอ้ามีสี่คันเลยเหรอ
นี่วันที่สี่
แต่เราจะซื้อ
มิถุนายนสองพันห้าร้อย
เออสีอะไรโอ้ลูกไก่ไหวไหมนี่
หกสิบสี่นะนี่
ไก่ต้องปั่นคันใหญ่ไหมอ่ะ
นี่ <laughs> อากวางพี่ก้าวน้องไก่เอา ไปอย่าพากันแย่งจักรยานไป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 ได้เลยไปได้เลย
เดี๋ยวรอจริงใจก่อน
เอาจริงใจก็จะไปขึ้น
ไกด์ระวังนะเพราะมันมีหลุม ระวังล้มนะนี่นี่นี่โอ้พ่อพ่อจำรอยได้ เอาเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนค่อยลงทีเดียวโอ้ ไม่ยังเสียว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ดูฟ้าดู
รอเลยไม่ต้องรอรอหน่อยรอหน่อย แม่เปลี่ยนเป็นเอาโค้กสองได้ไหม ไปไปเอาวางซื้อให้
ไปแล้วแก๊งจักรยาน
ก็จะไปด้วย
อากวางเป็นหัวหน้าแก๊ง
อะไรอะไรเดี๋ยวซื้อให้มามามา
ไปไประวังรถนะระวังรถนะแก๊งจักรยานนี่ ไปแล้วแก๊งจักรยาน ไปไปแล้วไปแล้ว